มาดูต่อครับมือนี้สำหรับมือที่ ต่อจากคลิปที่แล้ว เส้นวาสนาออกจากเนินหลักฐาน ส้นข้อมือ สีดำนี้แทนด้วยเส้นชีวิตนะครับแทนด้วยเส้นชีวิตสีดำสีน้ำเงินคือแทนด้วยเส้นวาสนา วาสนาตัวนี้ยาว สม่ำเสมอแล้วก็เส้นคมด้วยนะ มาถึงจุดนี้ก็มีเส้นมารับกันเนี่ย ไม่ได้ขาด มันเป็นลักษณะเส้นวิ่งมารับกัน ขึ้นคู่ขนานกันอีกทีนึงหมายความว่าจุดนี้จุดที่มันเยื้องกันเมื่อมีการย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่ หรือ เป็นงานเดิมอาจจะย้ายไปรับตำแหน่งใหม่อย่างนี้ มันบอกว่าจะได้ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะมันจะเป็นเส้นขึ้นคู่ขนานกัน ในฝั่งนี้ วาสนาที่ออกจากเนินหลักฐาน มีหลักประกันมั่นคงในชีวิต เช่นจะมีเงินเก็บ มีบ้านมีที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคงถาวรมีรถมียานพาหนะต่างๆเรียกว่าปัจจัย4ปัจจัย5มีครบนะครับ การที่เส้นวาสนามันยาว ไม่ขาดไม่มีเส้นมาชนด้วยนะไม่มีเส้นมาชนด้วย บุคคลใดที่มีวาสนาลากยาวแบบนี้เข้าถึงกลางเนินเสาอย่างนี้ รับประกันว่าหน้าที่อาชีพการงานจะมั่นคงตลอดอายุงานหรือจนกว่าจะลาออกเอง คืองานเดียวงานมั่นคงมีรายได้ประจำสม่ำเสมอ อย่างที่บอกว่านี่มันคือความรุ่งเรืองมันคือเงินเก็บเงินออมและทรัพย์สินที่ดินก็มีพร้อม หากเป็นลักษณะการทำงานก็หมายความว่าการปรับเลื่อน ยศเลื่อนตำแหน่งก็จะเป็นไปตามลำดับขั้น สม่ำเสมอ แล้วก็จะมีประกันชีวิตด้วยทำประกันชีวิตคุ้มครอง ภัยอะไรต่างๆไว้ให้ตัวเองด้วย ก็คือแนวทางของเส้น และเป็นผู้ที่มีกฎระเบียบ ในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตของตัวเองด้วย นอกจากกฎระเบียบที่ว่าด้วยเรื่องของ ในที่ทำงานแล้วเนี่ยก็มีอะไรที่มันเป็นระเบียบสำหรับตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่มัน ลากขึ้นมานี้นะครับ ข้อเสียมันคือความกดดัน ที่ตัวเองต้องแบกรับต่างๆด้วยตัวเองเพราะว่ามันไม่มีเส้นมาสนับสนุน แต่ตัวนี้ การสนับสนุนตัวนี้มาจากผู้ใหญ่ในที่การงานอยู่แล้วนะครับ เพราะวาสนาดี มีลูกน้องบริวาร คอยทำงานให้ตามคำสั่งได้ตามตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นเพราะ เส้นวาสนาดีเนินกว้างเนินกว้างทั้ง4เนินนั่นเองนะ ส่วนเนินพวกนี้เดี๋ยวรายละเอียดจะมาลงใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แนวทางของเส้นชีวิตในมือนี้มันจะมีลักษณะเส้น ที่ออกจากเส้นชีวิตชี้ลงมาแบบนี้ 2-3 เส้น คือชีวิตได้เดินทาง ออกต่างประเทศนะครับมันเป็นเส้นชีวิตที่ มีการได้เดินทางไปนั่นมานี่อยู่ ทั้งไปเที่ยวทั้งไปทำงานด้วยนั่นแหละนะ และนี่ก็เป็นแนวทางของวาสนาจากส้นข้อมือเนินหลักฐานที่มั่นคงดีอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ หากเป็นลักษณะการลงทุนกับครอบครัวคนในเครือญาติก็สามารถทำร่วมกันได้เช่นกันนะครับ นี่คือแนวทางวาสนาของมือข้างขวา คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์พิเศษต่างๆที่เห็นในฝ่ามือนี้อีกนะครับ